จากสยาม มาเป็นไทย แล้วทำไม ไทย จึงต้องมียอยักษ์ คุณพลอิทธารมได้เล่าไว้ในศิลปะวัฒนธรรมว่าไทย ที่ไม่มียอยักษ์เป็นชื่อของกลุ่มชนที่ใช้ภาษาตระกูลไทย ที่ไม่มียอยักษ์นะครับ รวมถึงกลุ่มชนบางส่วน ในภาคอีสานของอินเดียหรืออาหม ที่ปัจจุบันไม่ได้พูดภาษาตระกูลไทยแล้ว และชาวไทยในประเทศไทย ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ใช้ภาษาตระกูลไทยเช่นกัน ซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ประเทศสยามกลายมาเป็นประเทศไทย ด้วยจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับ ต้องการเปลี่ยนเพื่อให้สอดคล้องกับเชื้อชาติของคนในประเทศ คำแถลงต่อสภาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ของจอมพลป.หรือพลตรีหลวงพิบูลสงครามตามยศถาบรรดาศักดิ์ในขณะนั้นนะครับ ถึงเหตุที่ต้องเปลี่ยนชื่อประเทศมีอยู่ว่า นามประเทศของเราที่ใช้เรียกกันอยู่ทุกวันนี้ ก็ได้ด้วยความเคยชิน หรือได้จดจำเรียกกันต่อๆมา และได้พยายามให้เจ้าหน้าที่ค้น ในทางประวัติศาสตร์ก็ไม่ปรากฏว่าใครเป็นคนที่ได้ตั้งขึ้นคราวแรก และ ตั้งแต่ครั้งใดก็ไม่ทราบ เป็นแต่ว่าเราได้เรียก กันมาเรื่อยๆเรียกว่าประเทศสยาม และคำว่าประเทศสยามนั้น ก็มักจะใช้แต่ในวงราชการ และนอกจากนั้น ก็ในวงของชาวต่างประเทศเป็นส่วนมาก ส่วนประชาชนคนไทยของเราโดยทั่วไปเฉพาะอย่างยิ่งตามชนบทด้วยแล้ว เราจะไม่ค่อยใช้คำว่าประเทศสยาม เราใช้คำว่าไทย การที่เราได้เปลี่ยนให้ขนานนามว่าประเทศไทยนั้นก็เพราะเหตุว่าได้พิจารณาดูเป็นส่วนมากแล้วนามประเทศนั้นเขามักเรียกกันตามเชื้อชาติของชาติที่อยู่ในประเทศนั้นเพราะฉะนั้นของเราก็เห็นว่าเป็นการขัดกันอยู่ เรามีเชื้อชาติเป็นชาติไทย แต่ชื่อประเทศของเราเป็นประเทศสยาม จึงมีนามเป็นสองอย่างดังนี้ส่วนมากในนานาประเทศเขาไม่ใช้กัน อีกเหตุผลสำคัญของ จอมพลป.ที่สยามจำต้องเปลี่ยนเป็นไทย ก็เพราะเกรงว่าหากยังคงชื่อสยามไว้ภายหลังอาจมีชนชาติอื่นอพยพเข้ามามากขึ้น ประเทศสยามอาจถูกชนชาตินั้นอ้างเอาได้ว่า ประเทศนี้เป็นของตน อย่างไรก็ดีคำแถลงของจอมพลป.ไม่ได้บอกถึงเหตุผลว่าทำไมคำว่าไทย ที่มียอยักษ์นะครับในชนชาติไทยที่ตนอ้างถึง จึงต้องมียอยักษ์ด้วย แต่เบาะแสอันเป็นสาเหตุนั้นปรากฏอยู่ในบทความเนื่องด้วยประวัติศาสตร์ชาติไทยโดย คุณสมภพภิรมย์อดีตอธิบดีกรมศิลปากรที่กล่าวว่า ก่อนจะมีการตกลงใช้คำว่าไทยที่มียอยักษ์นะครับเป็นชื่อประเทศแทนคำว่าสยามนั้น ได้มีการถกเถียงกันในสภามาก่อน โดยผู้ที่สนับสนุนให้ใช้คำว่าไทยมียอยักษ์เป็นผู้ชนะ ในการลงมติไปด้วยคะแนนเสียง หกสิบสี่ต่อ ห้าสิบเจ็ด ด้วยเหตุผลว่า ไทยมียอยักษ์ เปรียบเสมือนผู้หญิงที่ ดัดคลื่น แต้มลิปสติกเขียนคิ้วส่วนไทยไม่มียอยักษ์เปรียบเหมือนผู้หญิงที่งามโดยธรรมชาติแต่ไม่ได้ตกแต่ง จากหนังสือพิมพ์สุภาพบุรุษสามสิบกันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะครับอ้างอิงจากหนังสือชุดประวัติศาสตร์ไทยเมืองไทยสมัยสงครามโลกครั้งที่สองโดยคุณแถมสุข นุ่มนนนะครับ ด้วยเหตุผลดังกล่าวทำให้คุณสมภพภิรมย์กล่าวว่าตนรู้สึกงง และจะขบขันก็ทำไม่ได้ถนัด ได้เพียงปรุงอนิจจังก่อนกล่าวว่าการจะใช้คำว่า ไทย ที่ไม่มียอยักษ์หรือไทยที่มียอยักษ์นั้น ควรต้องอาศัยหลักภาษาศาสตร์ หลักอักษรศาสตร์ และหลักนิรุกติศาสตร์ เป็นข้อพิจารณาเป็นข้อตัดสินตกลงใจทางวิชาการไม่ใช่การออกเสียงเอาชนะกันในสภาผู้แทนราษฎร ภายหลังการเปลี่ยนแปลง ชื่อประเทศ ราชบัณฑิตยสถานจึงได้บัญญัติความหมายของคำว่าไทย ที่ไม่มียอยักษ์และไทยที่มียอยักษ์ไว้ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โดยให้คำว่าไทย ที่ไม่มียอยักษ์แปลว่าไทยที่มียอยักษ์รู้สึกงงๆนะครับ ได้หนึ่งความหมายและ ผู้เป็นใหญ่ในอีกหนึ่งความหมาย ส่วนคำว่าไทยมียอยักษ์แปลว่า ชื่อประเทศและชนชาติที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความมีอิสระในตัว ความไม่เป็นทาส ซึ่งการให้ความหมายของราชบัณฑิตดูจะขัดกับความรู้สึก ของคนทั่วไปที่มักใช้คำว่าไทย ที่ไม่มียอยักษ์แทนความหมายถึงการมีอิสรภาพและการไม่เป็นทาสมากกว่าคำว่าไทยที่มียอยักษ์